ลูทีนและซีซันทีนสองฮีโร่ป้องกันภัยร้ายจากแสงสีฟ้าในโลกยุคดิจิทัลเราใช้ชีวิตยอยู่ท่ามกลางจอนับไปท่วนไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนคอมพิวเตอร์โทรทัศน์หรืออุปรกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆซึ่งล้วนแต่มีแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายต่อดวงตาทั้งสิน้น b บลูไลท์หรือแสงสีฟ้าเป็นคลื่นแสงพลังงานสูงสามารถก่อให้เกิดอนุมูลอิสระในลูกตาส่งผลให้จอประสาทตาเสื่อม ดังนั้นการจ้องมองแสงสีฟ้าจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเป็นเวลานานจะก่อให้เกิดอาการปวดตาตาแห้งคร่ามัวน้ำตาไหลและเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคจุดรับภาพเสื่อมซึ่งทําให้ความสามารถในการมองเห็นลดลงเหมือนมีจุดดาบางตรงกลางภาพทําให้มองเห็นภาพตรงกลางไม่ชัดซึ่งโรคนี้ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ดังนั้นการถนอมสายตาปกป้องสายตาจากแสงสีฟ้าจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดลูทีและซีแซนทีน ตัวช่วยสำคัญในการปกป้องอันตรายจากแสงสีฟ้าลูทีและซีสันทีนเป็นสารธรรมชาติที่มีในพืชผักโดยเฉพาะแครอทข้าวโพดและฟักทองลูทีและซีสันทีนเป็นสารแคโรทีนอ์เพียง2ชนิดเท่านั้นที่พบในจุดรับภาพของจอตาลูทีและซีสันทีนทำหน้าที่เป็นสารตั้งอนุูลอิสระช่วยปกป้องและดูแลดวงตาโดยการกรองแสงสีฟ้าจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิก จึงช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคจุดรับภาพเสือ่อมอีกทั้งลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต้อกระจกอีกด้วยอย่าปล่อยให้แสงสีฟ้าทำร้ายดวงตาคุณลูทีและซีสันทีดสองสุดยอดตัวช่วยพิทักษ์ดวงตา